เกณฑ์ เอาบอลขึ้นหน้าดิ เห็นไหมเขาไม่ได้เดินบีบเลยเขาไม่ได้เดินบีบเลยให้เซนไปเลย ไอ้พร้อมเปิดที่ไป พอไม่ต้องต่ำพอไม่ต้องห่วง ฝากไปพอไปไอ้พร้อมพร้อม พร้อมพร้อมไอ้พร้อมเขาเดินบีบมึงหรือเปล่ามึงลงมาทำบ้าอะไรมึงสูง
ลม
เขาไม่ได้เดินบีบเลย ไม่ต้องต่ำอย่าต่ำ อย่าต่ำไอ้พร้อม
ตัวเองอะต้องเดินมา
เติมเกณฑ์เติมด้วย
เกณฑ์เอาบอลขึ้นหน้าเลยไม่ต้องเซ็ตอย่าเซ็ตแบบเกณฑ์ ดูช่อง
ใหญ่รถใหญ่รถเออ
ถือทำไมอ่ะเออ
ไอ้ไม่เอานั่งนี่ มีใครเกาะเต็นท์ได้เปล่า ไอ้ถ้านั่งอ่ะลูกมันจะไม่สั่น
ตรงไหน
ดูข้างหน้าน้องนะ
ไม่ได้
ตามเพื่อนน้องยัง มันกระโดดกระโดด
คนไม่เล่นบอลน่ะ
จะเดินอยู่ทำไรอย่างนั้นเดินทำไรอย่างนั้น
ชอบเลยยิ่งฝนตกโอ้โห สนุก
ลูกไอ้มันสูงกว่าแม่ นั่งอ่ะ
เอเทน
มองข้างบนบ้างเขาไม่เดิน
บังอันนี้
เดินเดินไปส่งหน่อย
เดียวเองไม้หมดต้นหนีไปดิเขาไม่ได้เดินบีบ
เอาใส่บังอันนี้หน่อย
ไอเกนเดินขึ้นมาอีก
ขออยู่ตรงนี้ได้ไหมครับ
ไปไม่ต้องตาม
นั่ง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 
วางไปตามเอา
นั่งนี่นั่งอ่ะไม่นั่ง สวยทำไม ขอรถหน่อยยืม พี่ย้ายยืมว่ายันหนึ่งหน่อย
ต้องอย่างนี้พร้อมดูตามยืนกินเลย ได้มาห่วงวิ่งลงมา ที่มีพื้นที่ข้างหลังเลย
โอเวอร์ โอเวอร์ support เพื่อนกูเลยไปขึ้นที่ต่อ มึงดูตางเห็นไหม
ขยับอยู่แค่นั้นน่ะ
อะไรอ่ะลงมาทำไม
ถึงไหนเนี่ย
เห็นป่ะนั่นน่ะเห็นป่ะ รองเท้าลูก
ยืนมันมีพื้นที่เล่นดิ ยืนไม่มีพื้นที่เล่นเลยวิ่งดูแต่ลูกบอลได้ไง
ฝนมันกัดก็มา
ลม ลมก็ล้นจังเลยลม
ให้เร็วๆ
เกมไปวิ่งแล้วเกม
เอาไหมนั่งไหม
เอเทนเดินแล้วให้เลยเกณฑ์ให้เร็วๆให้เร็วๆไปตัง ไอ้โบนลงโถมบน ตังบอลมันลื่นไม่ต้องจับแล้ว
ยืนสูงๆเห็นไหมน่ะ
รองเท้าหลุดสองทีแล้วรองเท้าบินได้รองเท้าบินได้เฮ้ยจ้ารองเท้าบินได้รองเท้าบินได้จานยังไม่เป่าเลย อันนี้บอลบินได้ไม่เป่า ลงไปทำเพื่ออะไรวะเนี่ย รองเท้าหลุดสองทีเบ
ตัง ให้ลงมาใช้สมองไม่ได้ไปใช้กำลัง
ปล่อยเด็กมา
ซ้ายขวาง่ายๆไปเลยกัน
นั่งดิลูกนั่งดิลูกนั่งดิลูกนั่งดิ
เติมต่อดิ
โอกาสเยอะมาก
อย่าดูแต่บอลเพน เปลี่ยนเร็วๆเปลี่ยนเร็วๆไอ้ไผ่เปลี่ยนเร็วๆไผ่เปลี่ยนเร็วๆหน่อยดิ พี่มาเร็วๆเติมด้วยไผ่
แค่นี้ตังค์หายเออ
อย่าไปโยนยัดดิเกน
ถึงอุ้มเออ
อย่าไปโยนดิเกน ให้เอเทนไปดิ เกน ให้เทนไปดิใช่หน้าที่เลยโยนข้ามมิดฟิลด์อ่ะให้มิดฟิลด์ไป
หนาวเปียก ก็ไป
อืมอย่ากักกันดิ
เดี๋ยวพอ ไม่รู้ว่าไม่ได้
ตัง
เลือกสิเลือก
โอ้ยนึกว่าไม่เข้า
เอเทนคุณโป้แป้มากเลยอ่ะคุณอ่ะ ไอเทน คุณสมาธิคุณโป้แป้โป้แป้เลยดูแต่ลูกบอลอ่ะ
จะดูหน่อย จะทำอีกรอบ
อะไรนิ่งๆหน่อยดิ
ใส่ออกไป
อะไรก็ไม่รู้นิ่งๆหน่อย อย่าดูแต่บอล ชำเลืองไว้ว่าเขาจะเล่นอะไรคิดมาเร็วๆ
ขอนั่งหน่อย นี่ที่นั่ง ไปเด็กกว่าต้องเรียกพี่
อย่าดูแต่บอลดูนู่นเลยเทน
ไม่เรียก
มองช็อตสองช็อตสามแล้ว ต้องโยนพอเลยแทงแล้ว
ที่นั่งใหม่
อ่ะ
ที่นั่งใหม่
เห็นไหมพร้อมพื้นที่เยอะแยะ วิ่งลงมาทำไม เขาไม่ได้บีบเลย
เอ้ยเอ้ย
เล่นให้มันเป็นเลยเห็นไหม
ไปยืนนี่ เนี่ยมีร่มด้วย
อย่าเทนอ่านเด้เทนคุณคิดช็อตสองช็อตสามช็อตสี่นู่น
เปียกหัวมายืนนี่ ยืนหน้าพ่อเออ
ไปบ้าน
ไปดูเลยช็อตแรกช็อตเดียว
ไป
เออ ดังว่า
คนออกซ้ายอีกมันกักสองคนเงี้ยคน
อะไรปวดหัวตรงนี้ขอนั่งหน่อย
กักสองคนนะยืนตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยนั่งไม่ได้เดี๋ยวแมตช์เลยชนะ
เออเดิน นั่นแหละ
ถ่ายเสร็จเขาเอาคืนนะ
ไปยืนดักตัวเดียวได้ไงก็ยืนดักช่องกลางเลย
ถ่ายเสร็จเขาเอาคืนนะ
เล่นแต่กลางอ่ะ ตัง support เทน support ตัง
พี่มุกหรือเปล่าเนี่ย
เร็วเลยทำไมมันเละ
เทนใหม่ ให้เร็วๆออกบอลเร็วหน่อย speed บอลหน่อยไผ่ให้เร็วๆ
เปล่า
เออเอาขึ้นเทนนี้
อูเชือกก็หลุด
ตัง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  เออ
เย้
หลังนี่
เที่ยว
ตานู่นดิเทนอ่านนู่นเทนอ่านนู่นดิเออ
โหหัวเต็มเต็มเลยว่ะ
ฮะ
ที่ว่า
หัวเต็มเต็มเลย
ฮะก็มัวแต่ดูบอล
ยังไม่เล่นบอล
ก็เลยไม่ทันดูหัวคน
2-0เหรอว่าที่เลยแบบ
เดี๋ยวก็ได้ลูก
คนบุกตอนนี้ฝั่งเราได้2-0
โอ้วายเข้าไม่ถึง
ตอนนี้เราได้2-0
เอ้ยเอ้ยกองหลังกองหลังไผ่ กัญญาบอลตกพื้นแล้วฉลับนะ
อุ้ย
ทุกทีเข้าใจเปล่า
ตัวอะไรกัน เป็นไรเนี่ยอุ้ย เป็นไร อ๋อ ผมนอนที่
นั่นไหลใจ
บนเคลื่อนที่หลายตามก็มี ออก
ไม่เอาไม่ไป
บน
วิ่งเข้าหาบอลเร็วหน่อยดิ
เดี๋ยวนี้นะ
ไม่อ่านไม่คิดเลยความคิดช้าเป๋งปิดทางแล้วเดินปิดทางแล้วเดินเดินเดินเออ
พี่มด
รองเท้ามันหลวมอ่ะ
รองเท้าใครมา
ก็ดูเนี่ยมันใส่แบบไม่ต้องจับอ่ะมันสวมแล้วมันกระแทกเข้าเลยนะ
ไอ้ตังตังให้คนเดิน
ออกเลยคนนั้นออกแล้ว คนนั้นออกแล้ว
ไอ้โฟนไม่ได้ว่าโฟน
รถมากับปัง ความมันใส่รองเท้าเข้าเลย ไม่จับ แล้วนอกหนึ่ง
เฮ้ยเสียออกไปทำไมล่ะ
โอ้ มาแป๊บเดียวฝนเต็มหัวเลยมาแป๊บเดียวเลยหัวเปียกเลย
เนี่ยขึ้นไปยืนบนที่นั่ง
ไม่เอาอ่ะ
โฟน
ตรงนี้นั่งได้ไม่เปียกแล้ว
มึงซัดสองคนอ่ะเออ ถอยหลังอีกก็ได้โฟนถอยหลังอีก แล้วเหยียบซ้าย เหยียบซ้ายอีกเหยียบซ้ายอีกเออ ไอ้เทนไอ้เกนดูบอล
น่าจะไปอยู่ใกล้ทำไมเนี่ย
มันไม่มาหรอกตรงเนี้ยนู่น
โควิด Social Distancing เว้นระยะห่างทางสังคม1 เซนติเมตร
โอ้ยจับบอล
เฮ้ยเฟมัสเราวิ่งออกไปดิวิ่งออกไป
เฮ้ย
เน่งเน่ง
จะรู้สึกเหมือนเราอาบน้ำมาก เราออกไปไม่ถึง3 วิฝนตกเต็มหัวแล้วใช่เหรอเขาน่าจะเบอร์ 6เขาใส่ไซส์เบอร์3เขาใส่ไซส์เบอร์50
เรียก ใครละจี้ไปก่อนจี้ไปก่อนจี้ไปก่อน เกมมันไม่มีใครหรือใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย เรียก เรียก ใคร ใครกล้าเปลี่ยนลูก เดี๋ยวนี้ปล่อยไม่เป็นไรฟ้าจัดการเอง
ไม่ละกัน
เอาเปล่าอะไรวะ
ครับเปิด
กระโหลกกะลาสับฝั่งกันสับฝั่งไงปูนไหม
แต่
ตังผมตัง
ฟ้าร้องด้วย
อะไรเอเท นเละเทะเลยว่ะ
อย่าดูแต่บอลเทนอย่าดูแต่บอล
นี่คือฤดูหนาว ว้าย ว้าย วัด งัดงัดงัดห้าประตู หนาวจะไป
กางเกงฉัน
เดินเข้าไปนู่นอีกเดินไปนู่นอีกให้มันได้สาดข้างหลัง
อย่าไป
เต็มหัวเลย
อย่า
กันยาอย่านอนนานกันยาอะไรให้เพื่อนเล่น เสียเวลาอย่าโยน ขอให้เขาขึ้นมาไล่เฮ้ยขอให้เขาขึ้นมาไล่ ขอให้เขาขึ้นมาไล่ขอให้เขาขึ้นมาไล่ตามหนีไป
ตอนนี้
อย่าโยนขอให้เขาขึ้นมาไล่ใคร เปลี่ยนฝั่งมาดิ อย่าตามอย่าตามอย่าตามให้เขาขึ้นมาไล่ เอาขึ้นเดินขึ้นเจน เสียที่เอเทนอะเอเทนอะไรก็ไม่รู้ ไผ่ดูแต่บอลดิไผ่ เอเทนโยนให้มันเสียทำไมเอเทนพอเล่นตามเปิดที่ไป
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ฝนมันตกมันเปียกอย่าเล่นกัน อย่าเล่นกัน
เอเทน เอเทน จังหวะวางก็วางจังหวะไม่สมควรวางก็ไม่สมควรวางเลยแม่เอา เราไม่เปลี่ยนเอเทนแล้วให้ตามมาเล่นกลาง
ตรงนี้ไม่โดน
ให้ตามมาเล่นกลาง
มาทำไม
เต็มหัว
ไปเล่นเลยเล่นเลย เรียกดิ ตาเล่นกลาง ไอ้ตางเล่นกลางไอ้เทลมา
โอ้หนาว
ออกมาทำไมให้เปียก
ยังไงเราก็ต้องวิ่งออกไปเข้าแถวอยู่ดีอะ
พร้อมไป
มองที่ว่างเลย เนี่ยบอลมาแล้วเห็นแล้วเนี่ย ดูแต่บอล
มันไม่เหรอ
โอ้บอลเราไม่มองพอมาแทนที่จะวางดันคืน แทนที่จะคืนดันวาง
ทำลาย
โอ้ยเนี่ยจังหวะให้มันได้
มีการทำลายนะเนี่ย
โอ้ย
น้ำขังแล้ว
ได้แต่ละคน เลือกช็อตให้มันดีๆดิ ดูนั่งดูเดี๋ยวลงไป
คุณขอนั่งด้านคุณไม่ขอนั่ง
คุณต้องเงยหน้ามองก่อน เงยหน้ามองก่อนบอลจะมาจับซ้าย
ไม่เล่น
ปูนนั่นแหละยิงเยอะๆบอลขนาดกับปูนมั่นใจปูน
ลองหันไปข้างหลัง
น้ำหยด
มึงแน่ปูนแล้ว
ไอ้ตังส่งยากมาก
หัว
น้ำขัง น้ำซึมที่รองเท้า
มาตามมาตั้ง
มันรั่ว อ๋อ
ก็คือออกมาด้วยความภาคภูมิใจ
ไอเทนมองก่อนนะคิดก่อน
ยัง ว่ะไม่กลัว เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ปูนปูนปูน
นี่แต่ละที่ว่า นั่งอะไรไป
ปูนปูน
โอ้ my god อะไร
โอ้ เลอะเทอะไหวปุน
ปากน้ำรั่ว
ถ่ายให้แป๊บนึงได้ไหม
อ้าวทิ้งไปแล้ว
ปูนอย่าต่ำปูนกักสองคนปูน เดินช่องกลางเทน เกมดูแต่บอลได้ไง เร็วๆตู้ ปัญญา
เตอร์ไอ้โท อะไรเรียกอันเดอร์
เอาดิเทนเอาดิ ต้มต้มสเปดไอ้ปุน
ทำไรอ่ะ
มีปูนมั่นใจมากกว่าไอ้ปูนอีก
จะไหนเนี่ย
มองมองมอง ไอ้ไผ่มองมองช็อตต่อไปไผ่เทนคิดช็อตต่อไปเลยเนี่ยดิ